น่าสนใจติดตามในผลกระทบต่อการจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนออกไปในวันโหวตนายกรอบสามตามนัดของรัฐสภา ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงในจังหวะการเมืองกำลังนัวการตั้งรัฐบาลโดยการนำของพรรคเพื่อไทยที่ถูกกระแสวิจารณ์การเทียบเชิญห้าพรรคฝ่ายอนุรักษ์ในท่ามกลางที่มีการเสนอแนวคิดให้ดึงเชงรอรัฐบาลประชาธิปไตยสิบกับปรากฏการณ์ล่าสุดที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นชอบยื่นศาลรัฐธรรมนูญชะลอโหวตนายกรอบสามออกไปก่อนจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยปมมติสภาเสนอชื่อพิธาครั้งที่สองเป็นการยื่นยติซ้ำซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่โดยเห็นว่าการดำเนินการของรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมใช้อำนาจรัฐมีการกระทำขัดหรือแย้งรัฐธรรมนูญตามมาตรา แปดสิบแปด มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง จึงมีมติยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยเพราะหากปล่อยให้มีดำเนินการคัดเลือกหรือให้ความเห็นชอบบุคคลผู้จะดำรงตำแหน่งนายกหากมีการดำเนินการใดๆต่อไปก่อนที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยก็อาจจะเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อประเทศและยากที่จะเยียวยาแก้ไขจึงขอให้ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดมาตรการหรือวิธีการชั่วคราวให้ชะลอการให้ความเห็นชอบผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีออกไปก่อนจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยโดยจะมีการยื่นก่อนวันนัดประชุมสภาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ โดยการออกมาของผู้ตรวจการแผ่นดินมาในจังหวะที่หลายฝ่ายกังวลกับสภาพการไหลไปของสถานการณ์ที่แม้จะพยายามอธิบายจากหมอชลน่านเพื่อไทยว่าปรากฏการณ์การเมืองช็อกมิ้นเทียบเชิญห้าพรรคฝั่งอนุรักษ์นิยมไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยหรือพรรคสองลุงพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติมากินช็อกมิ้นที่เพื่อไทยช่วงวันหยุดจนเกิดคลื่นความไม่พอใจจากทั้งในโซเชียลและบนท้องถนนรวมถึงที่พักจากมวลชนทั้งฝ่ายส้มและฝ่ายแดงช่วงวันหยุดที่ผ่านมาที่แม้จะอธิบายว่ายังอยู่ในกรอบมติแปดพรรคร่วมสามร้อยสิบสองเสียงในข้อสองที่ให้เพื่อไทยไปคุยพรรคการเมืองอื่นๆที่เห็นควรนอกจากข้อหนึ่งที่แปดพรรคไปคุยสวที่อาจมีเงื่อนไขไม่ให้แก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองและข้อสามแนวทางอื่นๆที่ให้เพื่อไทยดำเนินการที่ทั้งหมดจะต้องนำมาพูดคุยกับแปดพรรคพรุ่งนี้แต่ภาพการอธิบายภาคต่อของหมอชลน่านวันนี้ก็ยังทำให้หลายฝ่ายคิดไปไกลแล้วว่าสมการรัฐบาลเพื่อไทยจะสลายขั้วแปดพรรคเข้าต้มมัดฝ่ายประชาธิปไตยโดยเฉพาะจะไม่มีพรรคก้าวไกลและหันไปผนึกกับพรรคฝ่ายอนุรักษ์หนึ่งร้ ร้อยแปดสิบแปด ตามแนวทางสลายความขัดแย้งเก่าก่อน ไม่ว่าจะเป็นการอ้างในคำตอบของเหตุผลของห้าพรรคที่บอกในทีจะยอมสนับสนุนหากไม่มีพรรคก้าวไกลที่มีแนวทางแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อยู่ในองค์ประกอบการนำตั้งรัฐบาลของเพื่อไทยที่มาแบบคำขู่ไกลๆทรงเดียวกันกับอ้วนภูมิธรรมที่เคยบอกทำนองระวังฝ่ายลุงตั้งรัฐบาลว่าหากเพื่อไทยไม่ไหวจะเคลียร์ก็คงปล่อยให้พรรคที่สามคือพรรคเสียหนูมาตั้งรัฐบาลหรือการบอกว่าก้าวไกลไม่ใช่เป็นพรรคอันดับหนึ่งแต่เป็นฝั่งพรรคอำนาจเก่าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงที่เขารวมกันแน่นเป็นพรรคอันดับหนึ่งอย่างที่หมอชลน่านตอบในคำถามที่ว่าเมื่อไม่ได้เสียงสสแล้วเหลือคณะทำงานที่ไปหาเสียงสนับสนุนจากสวซึ่งทางพรรคเพื่อไทยเคยบอกว่าถ้าจะโหวตแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยต้องมั่นใจว่าจะต้องได้คือประมาณ หกสิบสามถึงหกสิบสี่ เสียงถ้าเป็นไปตามแนวโน้มเสียงสวไม่ได้ทำให้แปดพรรคมีทางเลือกสองทางคือ หนึ่ง พรรคก้าวไกลยอมเสียสละออกไปจะได้ทั้งเสียงจากสส และได้เสียงจากสวมาเติมด้วยจะได้ตั้งรัฐบาลแน่ สอง ยืนหยัดแปดพรรคแล้วรออีกฟากถ้าเสนอเสียงข้างน้อยถ้าเขาเสนอก็สู้แล้วถ้าตั้งก็ล้มรอให้สวหมดอำนาจ โดยหมอชลน่านยอมรับว่าเป็นแนวคิดที่มีการเสนอแต่อาจจะมีแนวทางอื่นตนพยายามอยู่ว่าจะมีแนวทางใดที่แปดพรรคร่วมยังอยู่ด้วยกันหรืออย่างน้อยหลักสำคัญยังมีพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลจับมือกันอยู่และพยายามมุ่งมั่นหาคะแนนเพิ่มซึ่งก็มีทางเลือกอื่นที่มีคนเสนอเช่นเมื่อเพื่อไทยจัดไม่ได้หมดปัญญาแล้วทำไมไม่ส่งต่อให้คนอื่นก็คือพรรคอันดับสามแต่เขาจะหาเสียงได้ครบหรือไม่แต่นั่นหมายความว่าเรายกเสียงข้างมากเราไปให้เสียงข้างน้อยที่เมื่อมีคนไปตามเสียหนูแม้จะปฏิเสธว่าไม่ได้มีการพูดคุยกับพรรคเพื่อไทยเรื่องจะถึงคิวของพรรคที่สามอย่างภูมิใจไทยแต่ก็ไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอที่จะให้มีการรอการตั้งรัฐบาลออกไปสิบเดือนเพื่อให้สวหมดวาระเพราะประเทศต้องมีรัฐบาลซึ่งข้อเสนอนี้มาจากกัณวีสืบแสงพรรคเป็นธรรมที่มองว่าทุกสมการการตั้งรัฐบาลถูกมองว่าก้าวไกลต้องลดเพดานนโยบายที่ให้ไว้กับโวสเตอร์ของตนหรือสมการอื่นๆอาจหมายรวมถึงก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่ายค้านหากพิจารณาให้ดีแล้วทุกสมการทั้งสามหลักการและอุดมการณ์ทางระบอบประชาธิปไตยต้องถูกประนีประนอมทั้งสิ้นทำไมพรรคฝั่งประชาธิปไตยต้องเล่นตามเกมฝั่งอำนาจนิยมตลอดเวลา